กลัวดูเมนูข้าวไม่หนำใจนะคะ เรามาต่ออีกข้าวอีกสักเมนูหนึ่ง ร้านนี้นะคะ คนขายใส่เสื้อซูเปอร์แมนด้วย เขาขายข้าวราดแกงถั่ว แต่เป็นถั่วแดงนะคะ ที่เรียกว่าแกงราชมา ร้านนี้ขายราชมาจาวัล จาวัลแปลว่าข้าวนะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวหุงไว้ แกงถั่วก็ทำไว้นะคะ พอคนมาสั่งอ่ะ เขาก็จะเอาแกงถั่วใส่กระทะ แล้วใส่ข้าวไปด้วย แล้วก็ผัดออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ให้มีน้ำขลุกขลิก ถ้าเคยใครเคยเห็นราชมาจาวันมาก่อนเนี่ย มันจะไม่ใช่แบบนี้นะคะ มันจะเป็นข้าวเปล่า เสร็จแล้วก็เอาแกงถั่วแดงราดขึ้นไปข้างบน แล้วใช้ช้อนตักกินเหมือนข้าวราดแกงทั่วไปเลย ไม่ได้คลุกมาให้เสร็จสรรพแบบนี้ ถ้าจำไม่ผิดสักประมาณต้นปีนะคะ ไม่เห็นเคยลงคลิปไปแล้ว ราดมาจาวันก็ไม่ใช่แบบนี้นะคะ แบบนี้ก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน พ่อบ้านบอกว่าเขาคลุกมาให้เสร็จเลยกินอร่อย อ่ะ อร่อยก็อร่อย เชื่อพ่อ ถ้าเรื่องอาหารคาวกับข้าวเนี่ย ไว้ใจพ่อได้ แต่เรื่องขนมหวานอย่าไปถามนะ ขายจานละ เจ็ดสิบ รูปีนะคะ ยี่สิบแปด บาท หัวหอมมาจานหนึ่งเอาไว้แกล้ม บนโต๊ะเขาจะมีขวดเกลือกับพริกป่นนะคะ สำหรับคนที่ต้องการความแซ่บเพิ่มขึ้น แล้วก็มีพริกขี้หนูให้ด้วย เหยือกน้ำมีตั้งไว้สำหรับคนที่ต้องการน้ำฟรีนะคะ แต่ถ้าเราไม่ดื่มก็สามารถสั่งน้ำขวดมาได้ ใครชอบโยเกิร์ตนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งโยเกิร์ตมา เนี่ยค่ะ เขากำลังตักตักโยเกิร์ตมาให้นะคะ เอาโยเกิร์ตราดไปบนข้าวเลย ใครไม่ชอบกินข้าวนะคะ ร้านนี้ก็มีบริการตันดูโรตี ให้เลือกทานได้ด้วย โรตีแผ่นทั้งใหญ่ทั้งหนาเลยนะ กินแผ่นเดียวก็อิ่มแล้ว โดยส่วนใหญ่เนี่ย คนจะกินโรตีที่ปิ้งในกระทะที่บ้านนะคะ ส่วนมานอกบ้านเนี่ย จะกินตันดูโรตี ทำไมต้องใช้น้ำแปะ เพราะว่าการทาน้ำบนผิวโรตีนะคะ จะทำให้โรตีติดกับโอ่งเป็นอย่างดี ไม่ร่วงลงไป บางคนบอกว่าเขาทำพิซซ่าในเตาตันดูได้ แต่ไม่หญิงว่าทำไม่ได้อะ ถ้าเอาพิซซ่าไปแปะแบบนี้นะ หน้ามันจะต้องไหลลงมาหมดแน่ๆเลย ก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน ได้ยินแต่ว่าเขาพูดกัน แต่ยังไม่เคยเห็นทำสักทีนึงต้องไปสอบสืบหา เออ แต่ถ้าเป็นเตาแบบ เตาปกติที่เขาใช้ทำพิซซ่า อันนั้นเคยเห็นอยู่ ชอบมีโจทย์ให้คิดอยู่เรื่อย พ่อยิ้มแบบนี้แปลว่าอร่อยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ พ่อก็ชอบแกงถั่วอยู่แล้วด้วย เป็นในพวกแกงถั่วไม่ว่าจะถั่วแดงถั่วลูกไก่ถั่วทุกชนิด เขาจะชอบ โยเกิร์ตราดข้าวไปเลย บางคนที่ไม่เคยกินนะคะ ก็จะถามว่าแล้วมันจะรสชาติเป็นยังไงเนาะ เอาโยเกิร์ตไปราดบนข้าวกินคู่กันไปเลยอย่างเงี้ย รสชาติมันก็จะโยเกิร์ตมันเปรี้ยวนิดๆใช่ไหมคะ พูดถึงโยเกิร์ตใหม่ๆ โยเกิร์ตที่ใช้ราดข้าวนี่ต้องเป็นโยเกิร์ตใหม่นะคะ โยเกิร์ตเปรี้ยวไม่ได้ มันไม่อร่อย พอราดลงไปบนข้าวแกงถั่วนะคะ มันก็จะให้รสชาติเปรี้ยวนิดๆ นัวๆ เพราะว่าโยเกิร์ตนมนี่มันก็จะมีความมันของนมด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็จะนัวๆ มันๆ เปรี้ยวนิดๆ บวกเค็มกับของกับข้าวนะคะ บอกไม่ถูกอ่ะ มันต้องลองชิมเอง เดี๋ยวพ่อพาไปกินต่อค่ะ